สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเอ็มก็อยู่ที่จุดพักรถนะครับกำลังจะเดินทางไปพัทยา ก็มี mission นะครับก็คืออมีพี่นะครับที่ทีวีพูนะครับพี่ต๊อบเนาะก็ ชวนไปดูนะครับประกวด Miss Queen International อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับเอ็มก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องแบบ เรื่องนางงามเท่าไหร่นะก็ไม่ได้แบบถนัดเลยนะครับแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ดูนะครับว่าแบบ ที่งานเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับมันเป็นเหมือนแบบประกวดอ๋อแต่ตอนนี้ขอตัวไปกินกาแฟก่อนนะครับอยากกินกาแฟมาก รู้สึกว่าแบบง่วงนอนมากเลยนะครับร่างกายขาดกาแฟยังไงไม่รู้อะ
I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. Wanna slip and slide, we could link up.
ตอนนี้เอ็มก็ถึงที่ที่พักแล้วนะครับอยู่ที่โรงแรมนะครับชื่อว่าโอโซเนาะทางทิฟฟานี่นะครับเป็นคนแบบจองให้นะก็เป็นโรงแรมค่อนข้างใหญ่นะครับอยู่หลังทิฟฟานี่เลยเดี๋ยวเอ็มจะให้ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศแบบดีมากๆเลยข้างนอกครับเป็นแบบสระว่ายน้ำด้วยนี่เป็นไง ต้องแบบหาเวลามาลงแบบว่ายน้ำซะหน่อยเนาะก็เอ่อด้านนอกเนี่ยมีสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แบบชาวต่างชาติเนี่ยก็มานั่งอาบแดดกันนะครับ แล้วก็ตรงนั้นมีสไลเดอร์ด้วยนะครับข้างหลังมีสไลเดอร์ด้วย ที่นี่ก็แบบเป็นโรงแรมที่ใหญ่มากนะครับก็ใครที่แบบอยู่แถวนี้นะครับก็ recommend เลยเนาะแบบสามารถแบบมานอนได้เลยนะครับคือโรงแรมแบบใหญ่มากจริงๆแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับเอ็มเพิ่งรู้นะว่ามีโรงแรมแบบอยู่ข้างหลังทิฟฟานี่แบบเป็นโรงแรมที่แบบใหญ่มากแล้วก็ราคาก็ไม่น่าจะแพงนะครับเดี๋ยวเอ็มขอไปเช็คราคาก่อนนะว่าราคาเท่าไหร่นะครับ
I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. Wanna slip and slide, we could link up. Working all the time, make you dollar. Be a suit and tie to make a dollar. Wanna live life like I'm on vacation. Gotta get those good vibrations. Oh, I, glowing so bright, I'm going solar. I'm riding high and it just goes up. Loving what I do and I know nothing gets me down, 'cause I can turn it round like wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about.
ตอนนี้นะครับเอ็มกำลังจะเดินไปที่ Terminal นะครับก็โรงแรมเนี่ยอยู่ติด Terminal นะครับแล้ววันนี้เหมือนจะมีขบวนพาเหรดแบบ Pride Month อะไรเงี้ยครับอ๋อก็เดี๋ยวเดินไปดูนะครับว่าเขาจะแบบเดินกันหรือยังก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ ตอนนี้นะครับข้างนอกเนี่ยก็ยังมีขบวนแห่อยู่นะครับ แต่ว่าเอ็มเนี่ยแอบเข้ามานั่งข้างในนะครับ ตรงสระน้ำก็เอ่ออากาศดีมากเลยนะครับ ตอนเย็น แอบเป็นสิวนิดนึงนะครับ ใหญ่มาก
I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. Wanna slip and slide, we could link up. Working all the time, make you duller. Be a suit and tie to make a dollar. Wanna live life like I'm on vacation. Gotta get those good vibrations. Oh.
ตอนนี้นะครับเอ็มก็อยู่ที่หน้าทิฟฟานี่นะครับ ก็กำลังจะเดินเข้าไปด้านในนะครับ คนเยอะมากวันนี้ นี่นะครับ ก็ได้บัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่กำลังจะเข้างานกับพี่ต๊อบ พี่ต๊อบ เย่กำลังจะเข้างาน
I'm feeling good now. I'm feeling good now. I'm feeling good now. Feeling like a top-down summer. I've been on the rise, it's a come up. No, I don't gotta try, I'm a natural stunner. Hitting home runs like a baseball runner. Yeah, I just go up, never coming down, down. Good things show up, got me saying wow, wow. Oh, wow. Glowing so bright, I'm going nowhere. I'm riding high and it just goes up. Loving what I do and I know nothing gets me down, 'cause I can turn it round like wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me